สวัสดีค่ะ วิชาทัศนศิลป์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าองค์ประกอบศิลป์คืออะไร องค์ประกอบศิลป์ก็หมายถึงหลักการจัดผลงานทัศนศิลป์ การนำส่วนประกอบต่างๆของทัศนธาตุได้แก่ จุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง แสงเงา ที่ว่าง และพื้นผิว มาจัดหรือประกอบเป็นผลงานศิลปะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น งานจิตรกรรม งานปั้น งานภาพพิมพ์ การจัดองค์ประกอบศิลป์ ได้แก่ เอกภาพ ความสมดุล จุดเด่น และความกลมกลืน เรามาดูแต่ละหัวข้อเลยนะคะ เอกภาพ เอกภาพหมายถึงการจัดทัศนธาตุของศิลปะให้มีความประสานกลมกลืน มีความสัมพันธ์กันเป็นกลุ่มก้อน ไม่กระจัดกระจาย และแสดงให้เห็นถึงความพอดี ความพองามค่ะ ความสมดุล ความสมดุลหมายถึง การนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลปะให้มีความประสานกลมกลืน ความพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆในรูปทรง หรืองานศิลปะชิ้นหนึ่ง ความสมดุลแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน คือการจัดองค์ประกอบต่างๆของศิลปะให้ทั้งสองข้างของแกนสมมาตร มีขนาดสัดส่วน มีน้ำหนักเท่ากัน หรือมีรูปแบบเหมือนกันนั่นเองค่ะ ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน คือการจัดองค์ประกอบต่างๆของศิลปะให้ทั้งสองข้างของแกนสมมาตร มีขนาด สัดส่วน น้ำหนักไม่เท่ากัน หรือเหมือนกัน แต่เมื่อดูจากแกนสมมาตรแล้ว ทั้งสองข้างจะเท่ากัน มีความสมดุลกันค่ะ จุดเด่น จุดเด่นหมายถึงส่วนสำคัญที่ปรากฏชัดโดดเด่นที่สุดในผลงานศิลปะ จุดเด่นเกิดจากการเน้นที่ดี ตำแหน่งของจุดเด่น นิยมจัดวางไว้ในระยะหน้าหรือระยะกลาง แต่ไม่ควรวางไว้ตรงกลางพอดีนะคะ เพราะจะทำให้ภาพเกิดความรู้สึกนิ่ง ไม่เกิดการเคลื่อนไหว จุดเด่นที่ดีควรมีเพียงจุดเดียวค่ะ ความกลมกลืน ความกลมกลืนหมายถึง การนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความสัมพันธ์กลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน เข้ากันได้ดี ไม่ขัดแย้งกัน เช่น ความกลมกลืนด้วยเส้น เป็นการใช้เส้นในลักษณะเดียวกัน หรือทิศทางเดียวกันมาจัดรวมกัน ทำให้เกิดความกลมกลืน หรือความกลมกลืนด้วยลักษณะผิว เป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์โดยการนำลักษณะผิวหรือพื้นผิวที่เหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมาจัดรวมกัน เพื่อให้เกิดความกลมกลืนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากใบงานนักเรียนไว้ให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่ององค์ประกอบศิลป์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมส่งใบงานคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบศิลป์เพียงเท่านี้ คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ